สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชคครับ
สวัสดีครับพศครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้สิมีหยังมาตอนพี่ตอนน้องเนาะมื้อนี้
ครับเมื่อนี้ก็มีสูตร หวยคำนวณที่เก่าแหละครับเอามาฝากพี่ฝากน้องแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เขาแต่เลขวิ่งครับแต่เลขจับคู่ว่าเขาครับ วิ่งหนึ่งวิ่งหกก็ถือว่า ไปต่อได้เนาะครับพอหนึ่งก็มา ถ้าวิ่งหนึ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะโอ้ได้สองได้สองเด้งถ้าวิ่งหนึ่งพอ171 171งาน 171ครับมันก็ได้สองเด้งครับถ้าวิ่ง
เอา เอา แบบนั้นก็ได้ดิโอ้ครับครับครับ
ครับ เพราะมัน double นะครับมันขึ้นมากมีหนึ่งกับเจ็ด
มันเบิ้ล โอ้ถ้าเบิ้ลนี่ก็ได้คือกัน
ครับเพราะว่า
ครับอืม
171นะเพิ่นว่ามันเป็นสืองเด้งนะครับ
อ ม สองเด้งอ่าครับครับครับ
ครับถ้าวิ่งหนึ่งเขาก็ได้สองเด้งอยู่เนาะครับพี่น้องแต่ว่า ก็ ไปจับคู่ให้พี่น้องบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายส่วนเลขดับ หลักหน่วยบนก็ถือว่า ไปได้ครับไปต่อได้ผ่านตลอดครับ จริงๆแล้วเลขดับหลักหน่วยนี่ ปีหนึ่งมันก็สิมี ผิด อยู่บ้างแต่ว่าเทื่อหนึ่งสองเทื่อโดยประมาณนั้นครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่
อืม
สำหรับปีนี้ก็มีหลุดเทื่อหนึ่งแล้วครับ มีหลุดสอง งวดถัดไปคนนะจำไม่ได้แล้วครับจะมันงวดใดแต่ว่าหลุดไปงวดหนึ่ง ส่วนมากก็บ่หลุดครับเด็กวิ่งเด็กติดเนี่ย ส่วนมากสิติด ทางเทียกับมาน้ำกันครับ มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะ เฮาก็ ให้ไว้ให้พี่ให้น้องเฮาไปวิเคราะห์เบิ่งไปเป็นแนวทางเบิ่งครับ เพราะว่าตัวเลขที่คำนวณออกมานี่ก็คำนวณมาไว้ ก็เป็นแนวทางพอได้เบิ่งว่าเอ้า คันมีเลขเสี้ยนดังๆเพิ่นมา เข้ากับของเฮาก็จัดไปก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮามีหลักอยู่แล้ว จังหวัดที่แล้วนี่เลขเฮามันก็มีหนึ่งมีห้ามีหก ถ้าเลขดังเพิ่นมา หลักหน่วยหลักสิบจังซี่เนาะสมมติว่าหลักสิบเพิ่นมา เจ็ดเฮาก็เอาเจ็ดมาใส่ มันก็สิได้71พอดีเนาะ
อืม
ครับสำหรับงวด วันที่16ตุลาคม2564นี่ก็ได้แล้วล่ะพี่น้อง ก็ได้แล้วพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาด้วยครับหรือเตรียมแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เลขเด่นครับเลขเด่นงวดนี้ มี 7 มี 8 ครับ แต่ว่า แนะนำให้วิ่ง 7 ครับงวดนี้ 7 เด่นที่สุด สำหรับงวดนี้ถ้าพี่น้องผู้ใดมักก็หาตัวใส่ได้ครับ 7แต่ว่าตัวเลขทุกตัวที่ทางช่องจัดมานี่ก็ถือว่าทางแอดมินจัดมานี่ถือว่าเป็นเลขที่คัดแล้วครับ เป็นเลขที่คัดแล้วยังมาจับคู่ให้พี่น้องเฮา บางครั้งมันก็เข้าโป๊ะเลยครับบ่ต้องกลับ อันนี้มันเก่าแน่นอนบ่ได้เนาะครับเฮาคำนวณอยู่พี่ผู้หมุนอยู่กรุงเทพมันก็
ครับ
เป็นไปได้เมื่อ อาจสิเข้ามั่งลดมั่งมันก็เป็นของธรรมดาเนาะ สำหรับงวดที่สิถึงนี่เลขดับหลักหน่วยบนครับ เลขดับหลักหน่วยบนคือ5ครับ5ดับหลักหน่วยบนครับ
ครับ
เฉพาะบนเท่านั้นนะครับเฉพาะบน
มีแค่ตัวเดียวมั้งครับดับเนี่ยที่เฮ็ดมาทุกครั้ง
ครับ ทุกครั้งคือดับเฉพาะหลักหน่วยบน
ดับตัวเดียวคือหา
ครับ
แบบสมมติว่าบ่มีอีกหลายตัว
บ่มีตัวเดียวแต่ละงวดมีละตัวแต่
คือให้ คือให้แค่ตัวเดียวเท่านั้น
ให้งวดละตัวครับเป็นตัวดับหลักหน่วยบนนะ
ครับครับครับ ครับหลักหน่วยครับผม
คือว่าถ้าหาอยู่หลักหน่วยมันสิบ่มาจังซี่นะ
บ่มี
ครับ
ที่หาสิบ่มีเลย
ครับมันเป็นจังซั่นครับ
โอ้ครับครับเอาก็ดีตัวละ มันจะได้หาตัวใส่ง่ายเนาะ
มันสิมาจังซั่นเห็นบ่ คือจังหวัดที่ผ่านมา 0 ดับหลักหน่วยบน
บ่ บ่มีคือบ่มี ก็บ่มีเลย
มันก็มี0มันก็มาหนึ่งมันบ่ล่ะ
เฮาก็สามารถเอาตัวไหนมาใส่กันจับใส่กันได้สบายครับ
ครับ มันก็ทำให้เฮาประหยัดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ
นะ ครับครับอืม
ทำให้พี่น้องเฮาประหยัดขึ้นได้ระดับหนึ่งแหละครับ
ครับ
เพราะว่าเอา ส่วนมากมันสิบ่ผิดแต่ว่าผิดก็มีผิดอยู่ครับ
ครับ
อันสิว่าบ่ผิด
อืม
100% ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปบ่ได้ทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้หมด แต่ว่าผิดหน่อย
แต่ว่า ปิดหน่อยแม่นถูกต้อง
ครับผิดน้อยมากครับ
ครับ
แล้วพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งครับหาดับหลักหน่วยบนงวดนี้ครับ
ครับ
ส่วนตัวเลขที่เฮาสิมาว่าง หรือตั้งหลักให้ครับ ก็มีหลัก แรกก็คือ7เนาะ
ครับ
ครับ7 7นี่มีอยู่3คู่ครับ
ครับ
คือหลัก7นี่มีอยู่3คู่ แต่ตรงๆกับบ่ใครได้กลับครับ
อืม
แต่ว่ามันก็พี่น้องก็ คันสิเอาไปลงทุนกับบนล่างเอาไว้เนาะครับ หรือสิกลับเองอันนี้ก็บ่สงวนลิขสิทธิ์แล้วแต่พี่น้อง สิเอาไป จัดเอาเองได้ครับตัดเองต่อเองได้ที่จับคู่ให้ก็มี70ครับ70 74ครับ76ขีดเส้นใต้ให้76ครับงวดนี้
เดี๋ยวตัวเด่น76ไปเลยครับ
ครับ คันลัก7ได้ครับ
ครับครับ
คันลัก7นี่คือขีดเส้นใต้ให้76หรือว่าพี่น้องมัก74ก็เน้น74ก็ได้ นะแต่ทางช่อง เน้นให้ขีดเส้นใต้ให้76ครับงวดนี้ ลัก8ครับ ลัก8มีอยู่4คู่ ทางช่องจัดให้มา4คู่ คู่แรกก็80ครับ
ครับ
80นี่เป็นตัวเน้นเพื่อนครับขีดเส้นใต้ให้80
ครับ ครับ
แล้วก็81มา84 84ก็ขีดเส้นใต้ให้ครับ คือทางช่องเน้นสองคือมักเป็นส่วนตัวนะครับมักเป็นการส่วนตัวก็คือ
โอ้ย
80 84ครับ80 84แล้วก็86แต่ตัวเน้นให้คือมี80 84ครับอันนี้คือตัวเน้นครับแต่เลข 4คู่มี80
ครับ
81 84 86ครับเอาเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่ง
ลองดูเลยครับ มีว่าหลายตัวเนาะเอ้า
ครับเลขบ่หลายตัวครับ
เบิ่งสถิติเก่า
มีแค่สองหลักอีกเท่านั้นนะ
ครับครับ
มีหลัก7กับหลัก8เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับ
เบิ่งสถิติเก่าก่อนก็ได้
นี่แหละครับ
เอาเดี๋ยว
นี่แหละครับ
อันนี้คือสำหรับงวดนี้ครับ
ตัวเลขของ
ต้องให้เบิ่งอัน
สูตรคำนวณส.พาโชคนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็ หวยคำนวณส.พาโชคกับงวดประจำวันที่16 ตุลาคม 2564นะครับก็มีเลขเด่นนะครับก็มี78เน้นวิ่ง7ตัวเดียวโคโลได้ครับงวดนี้ถือว่าชัดแจ๋วเลยครับเป็นชอบ7มากงวดนี้ คำนวณออกมาแล้วครับ หาดับหลักหน่วยบนครับ หานี่คือดับหลักหน่วยบนครับ ก็เลขหลักก็มี7นะครับ ก็เฮ็ดได้แค่3คู่ครับ70 74แล้วก็76ครับ76ก็คือตัวเด่นของหลัก7ครับ ตัวเด่นสุดขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าหลัก8มีอยู่แค่2หลัก หลัก7กับหลัก8แค่นั้นครับ80 81 84 86อันนี้ก็ตัวเด่นก็คือ80ครับขีดเส้นแดงไว้กับ84ครับ ก็มีแค่นี้ครับตัวเลขของพศในงวดประจำวันที่16 ตุลาคม 64นะครับพศสิมีหยังสิเว้าครับFC กว่าเนาะ
ครับก็สำหรับตัวเลขทุกตัวเด้อครับพี่น้องมันก็มี มีเข่ามีหลุดได้ครับให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหลายๆครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะก็บ่ได้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี่ทำมาเพื่อสิให้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบเป็นแนวทางเบิ่งครับ
ครับ
ถ้ามักถ้าชอบ พี่น้องก็จังนำไปลงทุนครับถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับก็เลื่อนผ่านครับ เลื่อนผ่าน มักตัวใดพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เอาไปลงทุนเบิ่งหรือไปเปรียบเทียบ กับพี่กับน้อง ผู้เพิ่นเป็นเซียนครับเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งครับสำหรับงวดนี้เลขวิ่งครับเลขวิ่งก็มี7ตัวเดียวครับ
ครับ
ให้วิ่ง7เลยครับงวดนี้ หรือว่าเสี่ยว8ไปนำก็ได้แต่ว่าทางช่องแนะนำหรือเน้นให้คือ7ตัวเดียว
มั่นใจตัวใดครับ 7นี่
ครับ มันใจนี่7นี่คิดว่างวดนี้นี่
บ่พลาดเลย
บ่พลาดครับมาคิดว่า
<laughs> บ่พลาดแน่นอน
100% พอ 7 มาแห้งครับงวดนี้ครับ
แม่นแม่นแม่นครับ เลขส่วนมากสิมี7เนาะแปลคือกันเนาะ
ครับ 7ปีนี้มาตลอดครับมาตลอด
หมดปีเลย ครับ น่าสนใจมากครับ
ครับก็ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆครับ
ครับก็ขอขอบคุณพศมากด้วยครับขอบคุณคร
ครับครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ับอ๋อครับครับครับ แค่นี้นะถามว่าอะไร
บรรยายไปเลย
ครับอันนี้ก็คือตัวเลขสำหรับงวดนี้เด้อครับพี่น้อง ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ทางช่องก็ให้ไปเพราะเป็นแนวทางครับ พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งถ้ามักชอบ กับพี่น้องจึงนำไปลงทุนครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านก็บ่มีปัญหาครับ ถ้าพี่น้องไปได้เลขเด็ดเลขดังมาจากทางอื่น ถ้าพี่น้องเอาไปจับใส่เบิ่งครับ เพราะว่าเลขเด่นมันมีอยู่แค่2ตัวครับงวดนี้ มี7กับ8ถือว่าบางครั้ง7กับ8อาจสิมานำกันก็ได้ครับ แต่ส่วนมากก็บ่มานำกันแต่กับมานำกันก็มีหลายเทื่ออยู่ครับ
อืม ครับ
ก็มีหลายเทื่ออยู่ เพราะฉะนั้นทางช่องก็บ่ได้จับคู่ให้7กับ8ครับแต่ว่ามันเป็นไปได้เด้อครับ มันก็เป็นไปได้มันมานำกันก็ได้ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ7กับ8อาจสิมานำกันก็ได้
ตัวเด่นคือวิ่ง7เนาะครับวิ่ง7 เนาะครับ
ครับ ตัวเด่นคือ7 7นี่เด่นเลยครับเป็นพระเอกครับงวดนี้
ครับ วิ่งบ่ผิดหวังครับ
ครับวิ่งบ่ผิดหวังหรือว่า
วิ่ง7นี่
ขันมันจังหนึ่งอาจจะมา77ผลก็ได้นะครับแต่ว่าในสูตรบ่มีครับแต่ว่าในสูตรบ่มีครับ
งวดเนี่ย บ่เคย ท่านได้เบิ่นจักเที่ยเนาะปีนี้แม่เอ้านอกก็แปลกอยู่ครับ
ครับ ครับแต่ในสูตรบ่มีในสูตรบ่มีแต่ว่า 7นี่เป็นเลขตัวเด่นนะครับเป็นพระเอกครับ
ครับครับครับบ่มี หรือสิจับ78ใส่กันก็ได้ตัวนี้
ครับผม
มันบ่ยากอยู่แล้วเนาะแม่นบ่โอ้เข้าท่าอยู่เด้อนะ78 ก็ได้
ครับ หลัก 8ก็มีอยู่ 80 81เนาะ84
อ่า
86ครับพี่น้องมักคู่ใด พี่น้องก็ไปจัดได้ครับ ส่วน ทางช่องจัดให้ก็มี80กับ84ครับสำหรับงวดนี้ เน้นให้ครับ แต่ว่าพี่น้องอาจสิบ่มักนำพี่น้องไปซื้อตัวอื่นเน้นตัวอื่นก็ได้ครับใน4คู่นี่คิดว่ามาครับ คิดว่าน่าจะมาครับพี่น้องงวดนี้84เนี่ยนะที่ทางช่องมักครับ ทางช่องมักเป็นการส่วนตัวครับ
เดี๋ยว
ครับ สำหรับตอนท้ายคลิปเนี่ยพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับให้ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนเด้อครับที่เขามารับชมรับฟังครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนให้รวยๆเฮงๆครับ ขอให้พี่น้องรวยกันทุกคนครับสำหรับวันนี้รวยๆรวยๆครับรวย มีแต่รวยกับรวยนะครับสวัสดีครับโชคดีครับ